สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอช่องยายวัลย์-น้องนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศที่นากันเลยจ้า ไปดูกันเลยค่ะ ปุ๊บ ก็จะดูบรรยากาศไปเลย ข้าวนะจ๊ะ ข้าวจ้า ข้าวอยู่ที่นาจ้ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันเลยจ้า อันนี้ไม่ค่อยแดดนะคะ พอดีบรรยากาศเย็นสบายที่นานะคะ นี่จ้า เมื่อเช้าก็มาเก็บเห็ดอยู่ที่นา แล้วก็กลับไปกินข้าวเที่ยง แล้วก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูจ้า ให้ดูข้าวจ้า นี่จ้า มีน้ำอยู่นะจ๊ะ นั่นจ้ะ เดี๋ยว ปู๊ เย็นสบาย นี่จ้า ก็จะสามไปนำเด้อจ้า ดำไปนำจ้า นี่จ้า เย็นเป็นหยังจ้า เดินดูเลยจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะคะ รอแป๊บนึงจ้า นี่ค่ะ ตรงนี้สวยมากเลย น้ำมีด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่จ้า สวยจังเลย ดูจ้า เดี๋ยวใส่เย็บไปใกล้ๆให้ บรรยากาศดีเป็นหยังจ้า ดูจ้า มีดอกไม้ตรงนั้นด้วย เห็นไหมคะ ดอกไม้สีสวยมาก สีขาวนะคะ ดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไปดูต่อกันเลยจ้า <laughs> อุ้ย ไปดูอีกไฮ่หนึ่งกันเลยเด้อจ้า นี่จ้า เริ่มแดดแน่ละเด้อจ้า โอ้ย จะล้ม แดดมาละจ้า กะเย็นอยู่เด้อจ้า นี่จ้า ทางเดินทาง บรรยากาศอิหยังก็มีเบิดจ้า ต้นยูคาแฮงใหญ่สูงเป็นหยังละจ้า พุ้นนะ ปู๊ด งามเป็นหยังต้นยูคาจ้า ฝั่งพี้กะงามคือกันจ้า ถ้างั้นจะเดินกลับละจ้า เดี๋ยวเดินกลับก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะให้ดูทางเดินกลับกะ แบบทางดีนำเด้อจ้ะ ตรงนี้แบบ มันจะตัดหญ้าออกเบิดจ้ะ ปั่นจักรยานเข้ามา ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาได้เบิดเลยเด้อจ้า ข้าวก็งามๆ ทั้งนั้นจ้ะ นี่จ้า งามปานหยังจ้า เท่านั้นกะจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อจ้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนุ่น Channel ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ กดติดตามให้ด้วยจ้า